สวัสดีครับผมอิสระ channel บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนานะครับ สดชื่น บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนานี่เย็นสบายนะครับ เห็นขาตั้งกล้องปะ ฮะ เที่ยงครึ่งนะครับ ฮะ เออไม่นั่นแหละ ดูบรรยากาศ นะครับ นี่ต้นม่วง ผมเอามาปลูก อันนี้อยู่แล้วนะครับนี่อยู่ตัวแล้วมะม่วงเบา
จะรอดไหม
หืม
จะรอดไหม
ทำไมวินเหรอ
ไง
ธรรมดาเลยเนาะเฮ็ดงาน
หอบบนละทั้ง
ทำงานมันก็ต้องมาแต่เช้าอ่ะ นี่คือสระนะครับ ปลาเยอะนะครับ ตรงนี้มันจะขาด เดี๋ยวผม เกี่ยวข้าวเสร็จผมจะเอาดินมาถม เหมือนน้ำจะทะลุไปนู่น เป็นคู่สระนะครับพี่น้อง <coughs> ถ้ามันแตกนี่โอ้ งานเข้านะครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จเราค่อยอุด ไปเกี่ยว พื้นล่างก่อนนะครับ เมื่อวานเกี่ยวพื้นนี้ พื้นนั้นมันหญ้าเยอะ มันเรียกหญ้าโน่
ไง นี่แหละ
เอาเดี๋ยวขึ้นไปเอาหู ใส่ขา
กินเพื่อคือแรงแท้คือตัวนั่นคือ
กินพยาน บ่นะ
อ๋อ บ่แม่น
หาบ่เนาะ
ขนาด ไม่ไหวเหนื่อย เหนื่อยมากมาย นี่แดดๆนั่งสีข้าวเดี๋ยวนี้
แม่นกรอบนี่เหรอ
กรอบไปเลย น้ำแข็งสาด
ปูไหม
กินลืมๆ กินออกได้เหรอเราขาว จะเป็นยังไงที่เละ
โอ้ยบอกข้างอะไรตัว ตั้งแต่เมื่อคืนพุ่น
บ่แม่นเดี๋ยว
กินเบียร์เมื่อคืน
กินเหล้าขาว เหล้าขาวกับเบียร์คนละอย่าง โอ้คือบ่ใส่เพิ่นทำไมต่อของนี่
ไป
คือว่าใส่เพิ่น
เอามีสี่อันไหม นี่ของเฮาสองอันไหม
บ่แม่นสาม
สี่ อยู่เฮียนสองอัน
ไง เป็นลม
เอาไป ถางเขาครับพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวจะได้ถางป่า
ล่มท่าเบิดแล้วโอ้ ล่มเตรียมการล่มท่าเบิด โอ้ยเมื่อย ทำนานี่มันเหนื่อยจริงเลยนะ ใส่รถเกี่ยว รถเกี่ยวเขาไม่เกี่ยวให้มันมีแต่หญ้า เกี่ยวสองงาน
มันมีแค่สองงานนี่แหละ
ถ้าเราไปเกี่ยวสองงาน เอารถเขาไม่เกี่ยวสองงาน
โอ้ย แท้
เนี่ย
ตะปูไหม
โอ้ยยังบ่มีดอกพี่เนี่ย
บอกว่ามันนั่นเนี่ย ตอกลัดนี่เนี่ยมันร้อน
แมงมีแมงวันโอ้ย โอ้ย บ่มีปัดอยู่ว่างนั่น
ตกไปแล้วนี่
ใกล้เป็นพยายัดมันยามเฮ็ดเวียกบ่มัน มันที่เกี่ยว
มันแนวอื่น
นี่แหละเฮ็ดที่เกี่ยวกับมัน ป้าหัวปีลายลาย
เดี๋ยวนะ
โอ้ย มันสิเพิ่นใส่กันยังมาเฮ็ดนี่ เว้าเท่าใด
โอ้สุดยอด แต่เอาไปทางปลาบ่คือดิ
เป็นหยัง ป้าปืน ป้านั่นนะ บ่
เสร็จเรียบร้อยครับผม
เอาเกี่ยวเกี่ยวก็แล้ว
พักเที่ยง
เมื่อย เมื่อยจนจะเป็นลมแล้ว
พักเที่ยงครับ เดี๋ยวถ่าตำหุงอยู่ เพิ่นสิ มาส่งนะครับตำหุง สั่ง <laughs> เอียงก่อน สั่งแก๊บตำหุงสิมาส่ง รอสักครู่ เอาคลิปนี้สำเนียงครับผม